สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับคุณผู้ชมทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า รายการของเรานั้นเล็กเล็กไม่แต่อลังอลัง ใช่แน่นอนคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันกีฬาณเมืองและประเทศที่ขึ้นชื่อถึงความอลังมากที่สุด นี่ไม่ใช่ลาสเวกัสที่สหรัฐอเมริกาซึ่งขึ้นชื่อเกี่ยวกับความอลังแต่ว่าตอนนี้สวรรค์แห่งความอลังและสวรรค์ของนักกีฬาอยู่ที่ดูไบเรา จัดไป ผมไม่เคยเห็นเมืองท่องเที่ยวและกีฬาที่อลังแบบดูไบและอาบูดาบีสองเมืองใน UAE หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาก่อน ล่าสุดด้วยความร่วมมือจากแคมเปญ Singha World of Speed ผมและคุณโดมปกรณ์ลำได้บินไปชมการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตที่ครบเครื่องที่สุดในโลกรายการ Ferrari Challenge คนที่นี่นะครับบอกเลยว่ามีสนามกีฬาหรูอย่างเดียวไม่พอมันต้องต้มยำทุกอย่างในประเทศต้องเป็นที่สุดเพื่อให้นักท่องเที่ยวรู้สึกว่าประเทศนี้มีทีเด็ดมากกว่ากีฬา ที่นี่มีน้ำพุเต้นรำที่อลังที่สุด ตึกที่สูงที่สุดในโลกที่ใช้งบลงทุนไปเกือบ 50,000 ล้านบาทมาดูกันว่าสูง100 ชั้นมันเสียวแค่ไหน เด็กยังร้องไห้อะนี่คือมุมที่ฮอตที่สุดของนักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าทุกคนต้องขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 124 แล้วมาดูครับว่าความสูงของตึกนะครับให้ดูจากเงาคุณผู้ชมครับว่าเงาของตึกนั้น cover ระยะทางไปไกลขนาดไหนนะฮะคุณผู้ชมครับโรงแรมที่ใช้ทองคำมาตกแต่งมากที่สุดที่สำคัญนะครับสนามแข่งของเขามีครบทุกอย่างสนามแข่งนี่มีโค้งที่เรียกว่าโค้งลอดทะลุโรงแรมนี่ครับนักแข่งพาผมซิ่งนี่ฮะลอดโรงแรมนะครับห้อง VIP สุดหรู วิวนี่สุดๆฝั่งหนึ่งเป็นสนามแข่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นทะเลแถมห่างไปไม่ไกลยังมีสวนสนุกที่มีรถไฟเหาะที่เร็วที่สุดในโลกด้วยนี่คือบทสรุปคุณผู้ชมครับว่ายุคปัจจุบันคือยุคกีฬาบันเทิงและท่องเที่ยว 3 อย่างต้องไปด้วยกันและพรุ่งนี้ 16:45 น.ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับนักแข่งที่รวยที่สุดกวนที่สุดและเกรียนที่สุดช็อตเด็ดของเขาจะทำให้คุณฮาตกเก้าอี้อย่างแน่นอนพรุ่งนี้ 16:45 น.ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์จัดไป
แชมป์จัดไป